สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอันก็มีเพลงที่เกี่ยวกับนิ้วมือนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงและทำท่าไปประกอบร่วมกันนะคะ เด็กๆก็ต้องมารู้จักนิ้วมือกันก่อนนะคะว่านิ้วมือของเรามีทั้งหมดกี่นิ้ว และมีนิ้วอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นิ้วมือของเราก็มีทั้งหมดสิบนิ้วนะคะเด็กๆ มีข้างละห้านิ้ว มีมือขวาห้านิ้ว มือซ้ายห้านิ้วค่ะ รวมเป็นทั้งหมดสิบนิ้วค่ะเด็กๆ ต่อไป ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆก็มารู้จักกับนิ้วมือของเรานะคะ ว่าเขามีชื่ออะไรกันบ้าง เริ่มจากนิ้วแรกเลยนะคะ เด็กๆลองทายดูนะคะ ว่าเขามีชื่อว่าอะไร นิ้วอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นิ้วโป้งค่ะ นิ้วต่อไปนะคะ นิ้วชี้ค่ะ นิ้วต่อไปนะคะ เด็กๆอยู่ตรงกลางเลย ถูกต้องค่ะ นิ้วกลางค่ะ ต่อมาค่ะ นิ้วที่สี่นะคะ นิ้วอะไรคะเด็กๆ นิ้วนางค่ะ ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ น้องเล็กสุดนะคะเด็กๆ นิ้วอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นิ้วก้อยนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆก็มาร้องเพลงนะคะ แล้วก็ทำท่าประกอบไปพร้อมๆกับครูอันเลยนะคะ เริ่มจากนิ้วโป้งนะคะ เด็กๆ เด็กๆชูนิ้วโป้งขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วโป้งสองนิ้วกระดิกไปมา ลาลาลาพาให้เราสุขใจ ฮู ต่อไปนิ้วอะไรคะเด็กๆ อ่า นิ้วชี้ค่ะ เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วชี้สองนิ้ว กระดิกไปมา ลาลันลาพาให้เราสุขใจ ฮู ต่อไปนิ้วอะไรคะ นิ้วกลางค่ะ เด็กๆชูนิ้วกลางขึ้นมาเลย นิ้วกลางสองนิ้ว กระดิกไปมา ลาลันลาพาให้เราสุขใจ ฮู ต่อไปนิ้วที่สี่นะคะเด็กๆ เด็กๆชูนิ้วนางขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วนางสองนิ้ว กระดิกไปมา ลาลันลาพาให้เราสุขใจ ฮู นิ้วสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เป็นนิ้วที่เล็กที่สุดเลยนะคะ เด็กๆชูนิ้วก้อยขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วก้อยสองนิ้วกระดิกไปมา ลาลันลาพาให้เราสุขใจ เพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้อง และฝึกเล่นนิ้วด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะว่านิ้วของเรามีชื่อว่าอะไรบ้าง และมีทั้งหมดกี่นิ้ว ไว้พบกับครูอันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ